ความคืบหน้าล่าสุดนะครับจากกรณีดาราสาวชาวไต้หวันที่เธอเนี่ยมาเที่ยวเมืองไทยแล้วถูกตำรวจตั้งด่านรีดไถเงินไป สองหมื่นเจ็ดพัน บาท ทางตัวดาราสาวนะครับยืนยันหนักแน่นครับว่าเธอถูกตำรวจรีดไถเงินจริงๆที่ด่านตรวจหน้าสถานทูตจีนย่านห้วยขวาง จนเมื่อวานนี้นะครับเด้งผู้กำกับห้วยขวางไปแล้วล่าสุดเห็นว่ามีการสั่งเด้งเจ็ดนายตำรวจสน.ห้วยขวางที่ปฏิบัติงานตรงด่านตรงนั้นอีก ความเคลื่อนไหวล่าสุดจากฝั่งคุณอันหยูชิงครับซึ่งเธอเป็นดาราสาวชาวไต้หวันนี่ครับเธอเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ระบุนะครับว่าถูกตำรวจรีดไถเงิน สองหมื่นเจ็ดพัน บาทเนี่ยอย่างที่เธอเน้นย้ำอย่างหนักแน่นกับทุกสื่อที่ไปสัมภาษณ์เธอ เธอมีการโพสต์ข้อความล่าสุดครับบอกว่าขอขอบคุณ บี บี ซี และทุกท่านสื่อทุกสื่อจากไต้หวันที่ได้ร่วมสละเวลาอันมีค่าของทุกท่านเพื่อรับฟังและแชร์ความจริง ขอบคุณในทุกๆคำพูดที่แสดงถึงการให้กำลังใจเพื่อสนับสนุนและใส่ใจในการให้ความช่วยเหลือฉัน ในการก้าวผ่านบาดแผลและความมืดมิด ขอบคุณในน้ำใจสำหรับสิ่งที่เพื่อนใหม่ชาวไทยร่วมกันทำคุณสอนให้ฉันได้รู้จักความกล้าหาญที่ไม่มีกำแพงด้านภาษามากั้น ประเทศไทยวัฒนธรรมไทยประชาชนอาหารจะเป็นสิ่งที่พิเศษกับฉันเสมอไป ฉันจะมองไปข้างหน้าเพื่อประสบการณ์ที่ดีขึ้นสำหรับการมาเยือนในอนาคต การค้นพบความจริงจะทำให้เรื่องนี้ยุติลง ขอแสดงความนับถืออันหยูชิง นี่เป็นโพสต์ที่ดาราสาวชาวไต้หวันโพสต์ขอบคุณคนไทยนะครับแล้วก็ขอบคุณสื่อมวลชนทุกสื่อเลยที่ช่วยกันตีแผ่เรื่องนี้จนเป็นข่าวใหญ่ แล้วก็นำมาซึ่งการโยกย้ายสั่นสะเทือนสน.ห้วยขวางไปหมดเมื่อวานผู้กำกับวันนี้ย้ายอีกเจ็ดนายที่ตั้งด่าน ขณะที่ทางด้านผบตรครับผู้นำองค์กรตำรวจที่ตอนนี้เนี่ยโอ้โห เรียกได้ว่าเฉาไม่หยุดนะครับทางด้านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้นะครับนักข่าวก็ถามว่าตกลงยังไงเนี่ยลูกน้องท่านเนี่ยสน.ห้วยขวางเนี่ยสารภาพบ้างหรือยังว่าไปรีดไถเงินเขาหรือเปล่าผบตรก็พูดอย่างตรงไปตรงมาครับว่าส่วนมากคนทำผิดเนี่ยมันไม่ค่อยรับสารภาพกันง่ายๆหรอกเออนะครับแล้วเรื่องประเด็นที่ว่าหลายคนกดดันโดยเฉพาะคุณชูวิทย์เนี่ยให้ย้ายผบชนดีไหมเนี่ยต้องย้ายได้แล้วมั้งตั้งแต่เรื่องตู้ห่าวนะครับทุนจีนสีเทามาจนถึงนี้ เรื่องไปรีดไถดาราสาวชาวไต้หวันอีก เอายังไงดีในฐานะผู้นำองค์กรผบตรก็ถึงขั้นต้องเอ่ยปากขอโทษครับที่ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ในฐานะผู้นำครับ
ต้อง คือโดยหลักการแล้วเนี่ยผู้ที่ทำผิดเนี่ยมักจะไม่ค่อยยอมรับนะฮะอันนี้ก็ต้องเพราะก็เป็นมันก็เป็นอยู่เราก็เห็นอยู่สม่ำเสมออยู่แล้วแต่ว่าเราในฐานะผู้บังคับบัญชาต้องพยายามค้นหาความจริงให้ได้นะครับ
ในเบื้องต้นนี่ผบหมู่เขารับอยู่แล้วใช่ไหมคะรับกับฝ่ายสืบแบบว่าเขาเป็นคน
อันนี้ทางให้ทางนครบาลชี้แจงดีกว่านะเดี๋ยวจะชี้แจงเดี๋ยวมันคนละทิศคนละทางกันนะครับแต่ว่าขอให้ความชัดเจนมันเกิดขึ้นจากคณะกรรมการนะครับ
เอ่อ
มีรายงานว่าได้เซ็นอนุมัติให้ทางผู้การสืบบชนไปสอบสวนที่ไต้หวันแล้วใช่ไหมครับ
คืออันนี้เอ่อคือผมให้นโยบายไปหมดแล้วนะครับว่า แม้กระทั่งพยานหรือผู้เสียหายต่างๆอยู่ต่างประเทศ เป็นคดีเป็นเรื่องน่าสนใจขนาดนี้เราก็ต้องเดินทางไปนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คงมุ่งไปที่พยานก่อนนะครับพยานที่ ที่หรือว่าคนที่มีการจ่ายเงินก่อนนะครับที่เห็นบอกว่าไปอยู่สิงคโปร์อะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้ลงรายละเอียดขนาดนั้นนะแต่ว่าให้นโยบายว่าเราต้องพยายามรีบหาความจริงให้ปรากฏให้เร็วที่สุดนะครับ
ถ้าเขาถ้า
ขอเวลานิดหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ก็มีการตั้งมีการดำเนินคดีทางอาญาไปแล้วนะครับแล้วมีคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงด้วยนะครับ
การที่ย้ายผู้กำกับเนี่ยมันสะท้อนอะไรไหมท่านในเรื่องของข้อมูลข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
ก็ส่วนหนึ่งก็แสดงว่ามีความบกพร่องเกิดขึ้นนะครับเราก็มีการเอา เอาผู้กำกับมาช่วยในการที่สปกก่อนนะครับ
นอกเหนือจากผู้กำกับและมีท่านอื่นไหมที่เข้าไปเกี่ยวข้องคืนนั้นโดยเฉพาะผู้การหรือว่ารองผู้กำกับอะไรพวกนี้
คือถ้าผู้กำกับควบคุมไม่ดีแล้วเนี่ยรองผู้กำกับปสปก็ต้องเป็นลูกระนาดนะครับก็ต้องดูด้วยนะครับ
เห็นชูวิทย์กดดันให้ย้ายนหนึ่งอีกแล้วอะค่ะท่านพิจารณาไงคะ
คือมันก็ต้องเป็นว่าตามข้อเท็จจริงนะครับเพราะว่าเรื่องการความผิดของการ กรณีตั้งจุดตรวจเนี่ยมันก็ต้อง คงจะเป็นระดับข้างล่างนะครับจริงๆเรามีคำสั่ง การกำกับดูแลหนึ่งสองหนึ่งสองไว้ส่วนหนึ่งนะครับว่า ผู้บังคับบัญชาสองระดับจากผู้ที่ทำผิดเนี่ย ขึ้นมาเนี่ยสมมติว่าด่านเนี่ยหัวหน้าด่านคือรองสารวัตรผู้ที่มีส่วนรับผิดชอบในการควบคุมกำกับดูแลก็คือสารวัตรรองผู้กำกับ แต่ในเมื่อคดีนี้เป็นคดีที่มันมีเกี่ยวพันกับเรื่องหลายๆเรื่องแล้วก็เป็นเรื่องของชาวต่างชาติเรื่องอะไรซึ่ง เป็นเรื่องที่ เราเคยกำชับแล้วเรื่องการตั้งจุดตรวจเนี่ยต้องมีมาตรฐานต้องมีอะไรต่างๆเนี่ยหัวหน้าสถานีก็ต้อง หนีไม่พ้นที่ต้องความรับผิดชอบเราก็เลยต้อง เอาถึงหัวหน้าสถานีนะครับแต่ว่าถึงผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหรือไม่คงไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ
ด้วยความเคารพฮะ
ต้องให้ความเป็นธรรม
ผู้ใต้บังคับบัญชาเหมือน
ท่านด้วยนะครับ
นี่ครับ เบื้องต้นเนี่ยแนวโน้มเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องรอดูนะครับไม่มีอะไรยากครับเรื่องนี้อย่างที่ผมบอกไปคุณเอากล้องวงจรปิดหน้าสถานทูตมาเลย มาเปิดนะครับหน้าสถานทูตมีอะไรบ้างนะครับมีการรีดไถกันจริงไหมเอามาเปิดชี้แจงผมว่ามีแล้วแหละแต่ตำรวจไม่เอามาเปิดสักทีหนึ่งเดี๋ยวคุณติดตามเดี๋ยวมิสเตอร์สกายมิสเตอร์สกายที่ต่อสายหาคุณชูวิทย์ถ้าเขาเดินทางมาไทยเนี่ย เดี๋ยวจะต้องมีคนโดนย้ายอีกนะครับผมว่า